เพื่อนๆคะ ดูสภาพลูกชายของดิฉันนอนสิคะ นอนอาขาอาหลังช้างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ลูกเรา กินอิ่มแล้วเขาก็นอนหลับอย่างมีความสุขนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูไหมคะ อดีตของน้องๆคือแมวจร แมวจรอยู่ในลานจอดรถบ้าง อยู่ตามช่องบันไดหนีไฟของคอนโดที่ดิฉันพักอาศัยอยู่เนี่ยค่ะ ทั้งหมดตอนนี้มา ทั้งหมด5รุ่นก็คือ12ตัวค่ะ นี่ค่ะ คนนี้ก็ชื่อ ร่ำรวยน้อย นี่ชื่อโกนจา เขานอนกอดกัน คนนี้น้องมีบุญ น้องมีบุญนี่ก็ เกือบไม่รอดนะคะ เอามาใหม่ๆ ท้องเสียเห็บหมัดเต็มตัวเป็นหัดแมว แม่ก็เอามารักษาเนี่ยค่ะ ดูเขานอนกอดกันสิคะ น่ารักน่าเอ็นดูไหมคะเพื่อนๆ แม่ดีใจนะคะที่ได้ดูแลพวกเขา ถึงเงินเดือนแม่จะน้อยก็เหอะ คนนี้ก็คือถุงทองค่ะ คนนี้จะร้องกินตลอดเวลาค่ะ หิวไม่หิวฉันก็จะร้อง ไม่รู้ร้องกินหรือร้องอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆทุกคนของดิฉันคือ มาจากอดีตแมวจรทั้งนั้นนะคะ ทั้งหมดมี12ตัวแต่เขาจะ เข้านอนตามซอกหลังตู้บ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เห็นแค่นี้ค่ะ ดูความรักเขา เขารักกันนะคะเนี่ย รักและเมตตาสงสารนะคะ โอเคนะคะ